สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของป้านาถทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่รับชม กรุณาช่วยเป็นขวัญกำลังใจป้านาถหน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านาถหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้วันพุธนะคะป้านาถได้มาอยู่ที่ตลาด นัด ตลาดสิริทรัพย์นะคะ เนี่ยค่ะตลาดนะคะ วันนี้มีคนเดินมีเพื่อนร้านค่ะ พอมีเห็นบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> พอมีคนเดินให้เห็นบ้างนะคะ ตลาดสิริทรัพย์อยู่หน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลอง1ค่ะโน่นนะคะ ฝั่งโน้นคือโรงเรียนนะคะ ที่มองเห็นเนี่ยนะคะ โรงเรียนนะคะ ทางเข้าตลาดค่ะ โรงเรียนกับตลาดคือถนนกั้นกลางนะคะ แล้วก็มี ร้านป้านาถจะอยู่มุมเลยเข้ามา เข้าตลาดก็จะเจอร้านป้านาถเลยนะคะ ป้านาถจะมาที่นี่เกือบทุกวันนะคะ เว้นวันพฤหัสนะคะ พรุ่งนี้พฤหัสป้านาถจะไปตลาดไทยนะคะ ตลาดไทยคลองถมค่ะ วันปกติคิดว่าน่าจะมาอยู่ช่วยเขาที่นี่ตลาดเขาเปิดใหม่อะค่ะ คนยังน้อยอยู่ ร้านค้า เขาขายไม่ได้เขาก็ไม่มากันนะเนาะปกติค่ะ ป้านาถก็อาศัยมาจัดร้านแล้วก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอลง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ถือโอกาสเลยเงียบๆป้านาถชอบค่ะป้านาถได้ถ่ายคลิปวิดีโอไม่มีเสียงเพลงชอบมากค่ะ ถ้าเสียงเพลงขึ้นก็คือจบเลยป้านาถ จะต้องไปลบไปอะไรมันจะยุ่งยากลำบากอะค่ะ เอาเป็นแบบถ่ายแล้วก็ลงเลยสะดวกสุด ขั้นตอนเยอะๆนะ ทำไม่ค่อยจะถูก เอาที่สะดวกเข้าไว้นะคะ ถ่ายแล้วก็ลงเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ่ายให้ชมสดๆเลยไม่มีการตัดต่อไม่มีการ ไปทำเพิ่มเติมนะคะ ถ่ายกันหน้าร้านมีอะไรยังไงก็ถ่ายแล้วก็ส่งลงเลยลงให้ท่านผู้ชมได้ชมหน้าร้านป้านาถนะคะ นี่เหรียญกาญจนานะคะ กาญจนา1 ตัง 5 ตัง 10 ตังถึง 20 บาทนะคะ อันนี้ป้านาถเหรียญ50ก็เลยจะจัดแผงค่ะ อันนี้เป็นเหรียญ25 50 สตางค์ค่ะ25 50 สตางค์รวงข้าวนะคะ เขาจะเป็นสนิมแดงอะค่ะ ล้างแล้วเนี่ยค่ะป้านาถไปล้างมาแล้วเขาเป็นสนิมแดงแบบ เป็นเหรียญเสียค่ะ เป็นเหรียญเสียเหรียญเสียเมื่อก่อนป้านาถจะใช้วิธี แถมลูกค้าที่ลูกค้าซื้อเยอะๆป้านาจะแถมแบบแถมไปเป็นกำมือหนึ่งก็จะมีประมาณ20 บาทอย่างเงี้ยถ้าไปแลกคืนนะคะถ้าไปแลกคืนกรมได้อยู่นะคะแลกคืนกรมตามหน้าเหรียญเหรียญสลึงถ้า20 บาทก็ประมาณเท่าไหร่นะ80 เหรียญ ใช่ไหมคะเพราะ4 เหรียญบาทหนึ่งเหรียญ25 ตังค์4 เหรียญ1 บาท ค่ะ100 เหรียญก็จะได้แค่25 บาทค่ะแลกคืนกรมในจำนวนเงิน25 บาทให้เพื่อนฝูงจะดูมีค่ากว่า เงิน25 บาท นะคะ อ่ะปนามาให้ชมเหรียญนี้เลยค่ะเหรียญตัวเปล่า วันนี้ขอนำเสนอนะคะเหรียญตัวเปล่าเหรียญตัวเปล่านี่ของ5 บาท5 บาทตัวบางค่ะเพราะน้ำหนักเขาขนาดและน้ำหนักเขาได้5 บาทตัวบางเขามีไส้อะค่ะไส้ พดด้วงปนาก็ยังอยู่นะคะ พดด้วงยังอยู่ ท่านได้สนใจติดต่อมาได้ในเหรียญ เดินการกุศลเหรียญเงินก็ยังอยู่ ค่ะเนี่ยค่ะพดด้วงนะคะ พดด้วง1 บาทสนใจติดต่อป้านามาได้เลย ค่ะ1 บาทนี่คือ 15.2 กรัมค่ะ เอามาดูเหรียญนี้ต่อกันเหรียญตัวเปล่า อันหยิบมาอีกแล้วเหรียญเงิน เงินราชินีค่ะ150 บาทหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญ150ค่ะเหรียญเงิน เหรียญเงินราชินี หน้าเหรียญ150เป็นตัวติดเหมือนกันนะคะเหรียญเงินราชินีนี่เหรียญเดินการกุศลค่ะเหรียญเงินค่ะเงินแท้นะคะการกุศลนี้จะเป็นเนี่ยค่ะจะเป็นเงินแล้วก็จะมีนิกเกิล ค่ะเหรียญเงินนี่เขาจะหนากว่าไม่มีเฟืองนี่ค่ะนิกเกิลเขาจะแตกต่างกันนะคะ นิกเกิลเขาจะมีฟันเฟือง จะบางกว่าเล็กกว่านิดนึงขนาดความกว้างเท่ากันค่ะ นิกเกิลจะมีฟันเฟืองเหรียญเงินจะไม่มีฟันเฟืองนะคะ นี่ค่ะความแตกต่างระหว่างนิกเกิลกับเงิน ค่ะ อันนี้ค่ะ มาเหรียญตัวหนานะคะตัวหนาของ5 บาทค่ะมาชั่งน้ำหนักนะคะ ที่ป้านาบอกตัวเปล่าของ5 บาทตัวบางอะนะคะเนี่ยค่ะมีไส้ทองแดงนะคะเนี่ยค่ะขอบ เห็นชัดเจนว่าเป็นมีไส้ค่ะไส้เป็นทองแดงค่ะมองเห็นนะคะ ขนาดได้นะคะไส้ เหมือนถูกต้องมาน้ำหนัก ทุกอย่างค่ะต้องเช็คเนื้อค่ะเนื้อแล้วก็ขนาดน้ำหนัก ป้านาชั่งให้ดูนะคะ ทีละเหรียญนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเปล่าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้น เป็นรูปเหรียญ ก่อนจะเข้าแม่ตา ก่อนจะเข้าบล็อก ปั๊มอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมาแบบนี้นะคะ ตัวเปล่า เหรียญเปล่าอะค่ะ จะมาแบบนี้ บางรุ่นนะคะ หลุดมาในถุงเหรียญหมุนเวียนเลยนะคะ มีหลายท่านเคยเจอค่ะ เจอในถุงเหรียญหมุนเวียน เป็นตัวเปล่าหลุดมา ช่วงQC เขาใช้เครื่องค่ะ เขาใช้เครื่อง ตรวจเช็คอะค่ะ มันก็มีเล็ดลอดออกมาได้ เพราะเขาอ่านค่า เครื่องอ่านค่าไม่เหมือนตาคนตาเปล่านี่ดูนะอันนี้เครื่องเขาอ่านค่ามันก็ผ่านมาได้ มีเล็ดลอดมาบ้างค่ะ มีค่ะ ไม่ใช่ไม่มีเลย มีค่ะ มีเล็ดลอดออกมา มีคนเคยเจออยู่ในถุงเลยนะคะ ในถุง UNC ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มี ค่ะ ไส้เป็นทองแดงนะคะ เหรียญ5บาท เหรียญ5บาทหมุนเวียนปัจจุบันเนี่ยค่ะ ไส้เขาเป็นทองแดง ค่ะ น้ำหนักนะคะ เนี่ยค่ะ 6 กรัม ค่ะ ชัดเจนนะคะ ลองทุกเหรียญเลยนะคะ เนี่ยค่ะ 6 กรัม ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้มันก็ยังไม่สึกยังไม่อะไรนะคะ เพราะเหรียญเป็นเหรียญตัวเปล่าไม่ได้ผ่านการใช้งานไม่ได้เป็นเหรียญหมุนเวียน ถ้าเหรียญหมุนเวียนนี่ถ้าผ่านใช้ก็จะมีสึกบ้างนิดหน่อย น้ำหนักก็จะหายไปบ้าง อันนี้อยู่เต็มค่ะ เพราะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ครบเต็ม บางท่านสงสัยเนาะว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นตัวเปล่าของเหรียญใช่ไหมคะ คือเขามีวิธีการเช็คเยอะค่ะ ไม่ใช่ดูเฉยๆแล้วว่าเป็นเหรียญเปล่านะคะ จะต้องมีการ ต้องยิงเนื้อค่ะ ต้องเช็คเนื้อ เพราะว่า อ่านค่านะคะ อ่านค่าเนื้อชิ้นงานนะคะ เขาอ่านได้ ค่ะ อันนี้ป้านาถมีเหรียญ ป้านาถมีเหรียญ 29ตัวหนาไอ้29 29เหรียญบาทปี29เหรียญบาทปี29ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาว อันนี้เหรียญไม่สวยป้านาถว่าจะเอาคืนเจ้าของนะคะป้านาถซื้อมา950รู้สึกเสียใจซื้อของได้ของไม่ดีแต่ป้านาถจะเก็บไว้คืนเขาค่ะ ไม่กล้าขายให้ลูกค้าค่ะ เหรียญไม่สวย ค่ะ อันนี้เหรียญทองเหรียญทอง ทองเลยค่ะสีทองชุบทองอ่ะเขาน่าจะเอาไปทำของชำร่วยมั้งคะ น่าจะชุบเพื่อที่จะไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับชมป้านาถเพื่อเป็นขวัญกำลังใจขอให้ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้านาถหน่อยนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ